เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ Google ไม่สามารถให้ผมฟ้อง ดี เอส ไอ ได้นะครับ ไม่มีการไม่มีการ search ให้นะครับ และผมขอเปิดโปงนะครับ ว่าแต่ละโรงแรมนะครับ ของแต่ละที่นะครับ มีการติดกล้องวงจรปิดไว้นะครับ และเครื่องดักฟังนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ บางโรงแรมยังใช้เป็นที่วิสามัญคนนะครับ คือฆ่าคนโดยไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรมนะครับ จะเห็นได้จากสื่อหลาย ๆ แห่งนะครับ ว่ามีคลิปดาราหลุดออกมานะครับ ซึ่งถ่ายในโรงแรมนะครับ ซึ่งติดมีการติดกล้องวงจรปิดไว้ในโรงแรมนะครับ และแต่ละโรงแรมนะครับ บางที่จะใช้ไปเป็นที่วิสามัญคนนะครับ ซึ่งฆ่าคนนะครับ โดยไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรม นี่แหละครับ คือความจริงที่ต้องเปิดเผยนะครับ และต้องเปิดโปงนะครับ เพราะการฆ่าคนที่ถือว่าเป็นความผิดนะครับ ต้องผ่านกระบวนการยุติธรรมนะครับ แต่ตำรวจละเมิดสิทธินะครับ วิสามัญโดยพลการนะครับ ผมจึงขอแฉนะครับ และในห้องที่โรงแรมดาโดนะครับ มีกรงเหล็กดัดนะครับ ถ้าหากว่าเกิดไฟไหม้เกิดขึ้นนะครับ นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มาพักจะหนีไปทางไหนครับ เพราะว่าเป็นใช้เป็นที่วิสามัญฆาตกรรมคนนะครับ ผมถูกบีบคั้นในนั้นให้ฆ่าตัวตายนะครับ โดยมีเสียงพูดขึ้นมาว่า กูนี่แหละฆ่าพระอาจารย์ทิม กูยิ่งใหญ่ทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล กูจะแล่เนื้อเกลือทาควักไส้ควักพุงมึง ผมกลัวมากนะครับ ก็เลยหาวิธีทางสารพัดนะครับฆ่าตัวตายสุดท้ายมาหาวิธีการด้วยการกินยานะครับ กินยาประจำโรคประจำตัวนะครับ และไปที่โรงไปที่โรงพยาบาลนะครับ พอมีสติผมก็เอาที่ตักขยะนะครับ เป็นอาวุธวิ่งลงมานะครับ และพยายามไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลก็เอาถ่านยัดท้องนะครับ ที่มอหาดใหญ่นะครับ เอาถ่านยัดท้องครับ และก็มีการแอบฝังไมโครชิปครับ ผมขอเปิดโปงนะครับ เรื่องโรงแรมนะครับ กับเรื่องที่ตำรวจทำไว้นะครับ ที่จะวิสามัญคนนะครับ